นี่คือเคสหลังทำเสร็จทันทีนะครับ ให้ทายว่าตอนเคสนี้มารับบริการอะไร ดูกันออกไหมเอ่ย โหจริงๆต้องบอกว่างานคุณหมอกล้วยนี่เนียนจริงๆนะครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะวันนี้มาทำขมับค่ะกับคุณหมอกล้วย
เป็นเคสเสริมขมับกับคุณหมอกล้วยนะครับ ดูไม่ออกเลยว่ามารับบริการเสริมขมับเนาะเดี๋ยวให้ดูแผลนะครับ แผลจะอยู่บริเวณ นะครับ อันนี้ตอนนี้พอเรารวบผมแล้วเนี่ยแผลมันก็จะซ่อนอยู่นะครับ มองไม่เห็นเลยแผลจะอยู่บริเวณนี้นะครับคุณหมอจะเปิดแผลบริเวณนี้แล้วก็ใส่เป็นซิลิโคนนะครับมีลิขสิทธิ์แท้นะครับ ก็อยู่บริเวณที่ยังเห็นรอยปากกาไหมเอ่ยนี่คือเป็นเคสหลังทำเสร็จทันทีสำหรับเคสเสริมขมับนะครับ ที่ Banana Clinic นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นธรรมชาติมากเลย ถามความรู้สึกนิดนึงครับ น้องลูกชุบหลังทำเสร็จแล้วรู้สึกพอเห็นหน้าตัวเองรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะโหนกแก้มไม่สูงค่ะแล้วก็ทำให้หน้าดูอิ่มขึ้นค่ะ
คือก่อนหน้านี้คือปัญหาของเราคือขมับตอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำให้บริเวณโหนกแก้มตรงนี้มันจะเด่นกว่านิดนึงเนาะทำให้ตรงนี้จะดูเว้าค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะ
แต่พอเติมขมับไปตรงนี้ปุ๊บมันก็ทำให้ดูอิ่มขึ้นมานะครับทำให้ลดความเด่นบริเวณโหนกแก้มด้วย แล้วก็ทำให้ดู เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็สวยเป็นธรรมชาตินะครับ จะเห็นได้ชัดนะครับว่า จริงๆถ้าคนไม่รู้นี่ก็ไม่รู้นะว่ารับบริการอะไร <laughs> มันบวมยังไม่เยอะด้วยเนาะแต่หลังจากทำเราก็จะแนะนำให้รัดผ้านะครับ
ค่ะ
บริเวณศีรษะไว้นะครับ 21 วันเนาะเพื่อให้ซิลิโคนมันเข้าที่นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะเริ่มบวมเนาะแต่วันนี้พอไม่บวมปุ๊บก็เลยดูไม่ค่อยออกเลยว่าเรามารับบริการเสริมขมับเนาะโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวถามนิดนึงครับ รู้จักกับทาง Banana Clinic ได้อย่างไรครับ
ก็มีคุณข้าวอะค่ะรีวิวไว้นะคะแล้วก็ศึกษาเองด้วยใช่ค่ะแล้วก็
เขาไปลงในโซเชียลใช่ไหม เราก็เลยสอบถามติดตามมาที่ Banana Clinic เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เดินทางมาจากที่ไหนครับ
บางแคค่ะ
มาจากบางแคเนาะวันนี้ฝนตกรถติดเดี๋ยวขากลับอาจจะต้อง ขับรถขับขี่ปลอดภัยนิดนึงเนาะ
ค่ะ
อันนี้ นะครับ อันนี้ดูไม่ออกเลยจริงๆนะครับ ว่ามารับบริการเสริมขมับนะครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นรอยปากกาที่ยัง หลงเหลือนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือทำเสร็จปุ๊บเราก็ขอมาสัมภาษณ์กันเลยนะครับโอเค มีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆที่กำลังสนใจเสริมขมับบ้างว่าทำไมถึงไม่ไปฉีดไป อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้มีนวัตกรรมใหม่ก็คือเป็นซิลิโคนนะคะ ถ้าเกิดคนที่คิดจะเสริมขมับอะค่ะแนะนำเป็นซิลิโคนดีกว่าค่ะ เพราะว่าจากที่เห็นเพื่อนทำมาเป็นฉีดฟิลเลอร์ก็บางทีมันไม่สลายมันก็อาจจะกัดกินเนื้อจริงได้ อันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไขมันคือยังไงมันก็ไม่ค่อยติดอะค่ะ มันก็เหมือนเราเสียเงินฟรีถ้าเป็นเสริมไปเลยมันก็สวยอะค่ะ ไม่ต้องมา
ซึ่งตอนนี้ของทาง Banana Clinic นะครับ ก็กำลังรับสมัครเคสรีวิวเสริมขมับนะครับ ซึ่งถ้าเผื่อใครเคยไปฉีดไขมันหรือฉีดฟิลเลอร์มานะครับ ก็สามารถส่งรูปมาปรึกษาได้นะครับ ตอนนี้ของเรายังฟรีงานแก้อยู่งานขูดอยู่นะครับโอเค ก็ยังไงฝากไลค์ฝากแชร์เคสนี้ด้วยนะ สวยมากเลย เดี๋ยวยังไงก็มาติดตามกันอีกทีตอนวันมาตัดใหม่นะครับ ทางคลินิกก็จะดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลโอเคงั้นขอบคุณน้อง ลูกชุบมากเลยจ้าสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ